สวัสดีครับ ผมนายไพศิษฐ์สันทองนะครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาเล่าเรื่องอดีตแฟนนะครับ อ่า เป็นคนสุพรรณเนาะ อยู่อู่ทอง วันนี้ที่ผมจะมาเล่าก็คือ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่อู่ทองหรืออยู่ที่ไหนนะ นะ อดีตแฟนนะ อดีตแฟนก่อนหน้านั้นก็อดีต อดีตแฟนผมก็เอ่อ ไปเรียนอยู่ที่นครปฐมนะ ตาบอดยิงสามพรานนะ ผมชื่อเล่นชื่อบูธนะครับ อายุ ยี่สิบหก ปีนะ ชื่อเล่นชื่อบูธนะ บอใบไม้สระอูไม้ตรีทหารบูธนะครับ ก็ ถามว่า ตั้งแต่ปีหก หก แล้วก็หกเจ็ดเนี่ยจะขึ้นหกแปดเนี่ยสามปีที่เราได้เลิกกันมานะครับ ย้ำนะสามปีที่เราได้เลิกกันมา ก็เป็นระยะเวลาเนี่ยสามปีเต็มๆนะ ถามว่าทำไมเราถึงเลิกกันนะ หนึ่ง ความสัมพันธ์เราไม่ลงตัว แล้วก็สองเราไปกันไม่ได้ แล้วก็สามก็คือมีเรื่องครอบครัวมาเกี่ยวข้องนะครับ ถามว่าปัจจุบันผมยังมีแฟนใหม่อยู่ไหม คำตอบก็คือมีนะครับ แต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อน้อง อืม แต่น้องเขาอยู่ภาคเหนือนะ เป็นคนจังหวัด เป็น เป็นคนภาคเหนือ แต่ว่าอยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อ่า อยู่จังหวัดหนึ่งนะ อยู่จังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ แต่ตอนนี้เขามาอยู่ที่ อ่า สมุทรปราการนะครับ น้องเขาอายุ ยี่สิบ ปีนะ เราเพิ่งได้ อ่า คบกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันจะลงตัวหรือเปล่านะ แต่ แต่อย่างไรก็ตามผมสิ่งที่ผมกลัวก็คือ ปีหกแปดนะครับ แต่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 ปีหกแปดก็น่าจะไม่มีอะไรนะทุกคน เพราะว่าอดีตแฟนผมก็ก็ เราก็ไม่ได้ติดต่อกันสามปีแล้วนะปีหกเจ็ด ปีหก เราเลิกกันตั้งแต่ปีน่าจะรู้สึกว่าปีหก ห้าหกหกหกเจ็ดเนี่ยสามปีเนี่ยนะถ้าเข้าสู่ปีหกแปดก็สี่ปีเต็มๆที่เราไม่ได้ติดต่อกันเลยนะครับ ก็ อยากจะฝากบอกอดีตแฟนนะถ้าติดตาม TikTok แล้วนะ อยากจะฝากบอกอดีตแฟนแล้วก็อดีต เพื่อนแฟนนะมาก็คือน้องธนพรเจาะเหมาะเนาะหรือว่าขนุนเนาะ ก็หลังจากนี้ก็คือ ปีหกแปดปีนี้นะครับ ที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ผมอยากจะจบความสัมพันธ์กับอดีตแฟนแบบ คือแบบอยากจบแบบแต่โดยดีอยากจบความสัมพันธ์แบบโดยดีเนาะคือแบบ ไม่อยากกลับไป นะ แล้วก็ผมบอกเลยว่าน้องคนเนี้ยที่ผมได้เข้ามาเป็นแฟนเนี่ยน้องที่ว่าอายุยี่สิบปีอยู่จังหวัด ใดจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือเนี่ย เขามีโรคประจำตัวหนึ่งโรค แต่ ถามว่า ผม เชื่อไหม ก็ยังห้าสิบห้าสิบอยู่ นะ <coughs> แต่สิ่งที่สำคัญก็คือน้องเขาบอดสนิท แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือมองเห็นสายมองเห็นก็เป็นคนสายตาเลือนลาง นะครับ ก็อยากจะมาบอกทุกคนว่า ขอบคุณที่ว่าติดตามเรื่องราวอดีตแฟนผม นะติดตามเรื่องเรื่องราวอดีตแฟนผมเนี่ยตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี สุดท้ายนะแล้วผมก็จะมา อัดคลิปต่อจาก เดือนที่แล้วนะครับของปีนี้ นะครับ ก็ อยากจะฝากบอกอดีตแฟนผ่าน TikTok แล้วก็ผ่านทุกแพลต ผ่านทุกแพลตฟอร์มเนาะ นะผ่านทุกแพลตฟอร์ม YouTube Facebook เนี่ยนะครับ ก็อยากจะจบความสัมพันธ์ด้วยดีกับอดีตแฟนเก่า นะครับก็เริ่มต้นใหม่ อืมเพราะว่า เท่าที่ผมได้สอบถามเพื่อนอดีต อ่า เพื่อนของอดีตแฟน เพื่อนของอดีตแฟนแต่ละคนหรือว่าคนใดคนหนึ่งเนี่ย ถามว่า เออ เขาอยู่ยังไง โทรศัพท์พังไหมนู่นนี่นั่น แต่เพื่อนของอดีตแฟนก็เขาก็ไม่เล่าอะไรให้เราฟังนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ผมก็ไม่สามารถ ก็คือ ก็คือบอกตรงๆนะว่าไม่มีข้อมูลใดๆนะครับ ย้ำเลย
หกนาฬิกาสิบสี่นาทีบันทึกวิดีโอ ปุ่ม การแตะสองครั้ง
นะ ผมไม่มีข้อมูลใดๆเลยนะครับ ถ้ามีก็อาจจะมาเล่าให้ฟังได้นะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ถามว่าตอนนี้ผมมีความทุกข์อยู่ไหม ก็มีนะครับ มีอยู่บ้างนะแต่ยังไงผมก็ ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคนนะ ต้องผ่านไปให้ได้ แล้วก็ อ่า ผมเนี่ย ถามว่า <coughs> อยากมีชีวิตใน ในอนาคตนี่คืออยากมีชีวิตแบบจริงจังไหม อยากมีชีวิตคู่ไหม ก็อยากมีนะ อยากมี อืม คือแบบเป็นคนที่ไม่โกหก อ่า อยากมีแบบจริงจังเลยนะครับ ก็สิ่งที่สำคัญเลยที่ผมอยากทำนี่ก็คืออยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะ ที่แบบเออจริงจังกับเราประมาณนี้
เจ็ดนาฬิกาบันทึกวิดีโอเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดบันทึกวิดีโอ ปุ่ม การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ก็อยากจะฝากนะครับถึงเพื่อนของอดีตแฟนแล้วก็ตัวของอดีตแฟนเองก็ตามนะ ก็ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะ อืม ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ ความที่ว่าผมเนี่ยถูกผู้หญิงทิ้งมาเนี่ยนะ ก็มันก็รู้สึกเจ็บปวดนะ ความทุกข์ความเสียใจมันก็จะเริ่มขึ้น แต่ต่างจากน้องคนนี้ น้องคนนี้บอกเลยว่า อืม ถ้าจะให้ผมพูดตรงๆก็คือแบบ อันนี้ผมขอไม่เปิดเผยรายละเอียดนะ ไม่บอกดีกว่า แต่ที่รู้ก็คือน้องเขาเจอมาเยอะกว่าผมอีก แต่ผมเนี่ย ผมโดนมาเนี่ย หนักกว่าน้องเขา ก็มีร้องไห้ แล้วก็เคยเล่าให้แม่ฟัง เรื่องมันเกิดขึ้นปีนี้แหละครับ แต่ว่าเกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา เดือนมีนาประมาณเดือนมีนากุมภามีนาหกเจ็ดนะ แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว ผมมีคลิปอยู่เก้าถึงสิบกว่าคลิป เดี๋ยวผมจะเอามาเปิดให้ฟังในช่องของคุณบูธนะ เดี๋ยวผมจะต้องไปเก็บรายละเอียดในช่องเก่าก่อนเนาะ แต่ก่อนที่ผมจะเอาคลิปมาปล่อยนั้น ผมก็ต้องปรึกษากับน้องเขานิดนึงนะ คืออันนี้ที่มาเล่านี่คือเป็นตัวผมเองนะ แต่ถ้าอยากฟังคลิปเสียงจริงๆ ผมมีคลิปเสียงมาให้ฟัง อืม อดีตไม่ใช่อดีตหรอกนะ แต่เราคนปี คนคนนี้ชื่อว่าทวีพรศรีแก้วหรือว่าน้องพรนะ เดี๋ยวตามชมในคลิปได้เลยนะครับ